ก็เมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกา นะครับทางคณะศิษยาสานุศิษย์คณะกรรมการวัดน้อมประชาสรรค์ ผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนัน พร้อมพระประหลัดตะวันอิทธิโชโตเดินทางไปที่วัดเจ้าคณะอำเภอ วัดราษฎรบรรจงตาดงนะครับเพื่อไปรับตาตั้งเจ้าอาวาส จากนะครับพระครูนะครับพิรมศาสนกิจ เจ้าคณะอำเภอวังน้อยเจ้าอาวาสวัดราษฎรบรรจงนะครับตำบลลำตะเสาอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับเพื่อที่จะเดินทางมาที่วัดน้อมประชาสรรค์นะครับเพื่อที่จะมาแห่รอบพระอุโบสถสามรอบนะครับแล้วก็ตอนนี้ตาตั้งเจ้าอาวาสนะครับก็เป็นของพระประหลัดตะวันอิทธิโชโต พระอาจารย์แจ้ผู้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดน้อมประชาแห่งนี้นะครับณตอนนี้และเวลานี้
เพลงวัดใจลูกคอเลย เพลงวัดใจลูกคอจะไหวหรอ
ไม่ต้องมากัน ให้ใจฉันเปลี่ยนบรรเลงลงไป จะมี เราคืนที่เคยเงียบเหงามีก็เป็นกระแสเสียงเพลงของเธอ ก็ฉันไม่ได้ฉันไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดก็เธอที่ก็ใกล้ๆเธอมาทุกวันรักเธอแล้วใจก็เสียงเพลง
ถ้าอยู่แล้วกูก็เมาอยู่ในลำมีบาลาก็สองเวลาสูบแล้วชีอาจจะก็เมาเมา Let's go.
เจ้าของรถบอใบไม้วอแหวนเจ็ดเก้าเจ็ดสี่ขยับรถเลยแล้วกันนะครับผมนะ แล้วก็เลขเก้ากอไก่นอหนูเก้า
หลังจากนี้นะครับก็เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับทางพระอาจารย์แจ้นะครับก็จะได้เนื้อมนต์นะครับพระเกจิคณาจารย์นะครับทั้งหมดสิบรูปด้วยกันนะครับเดินทางมาร่วมนะครับในงานพุทธาภิเษก วัตถุมงคลนะครับรุ่นพระผงพรพระการนะครับก็จะได้ความเมตตาจากหลวงปู่ประเสริฐนะครับเดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้นิมนต์นะครับหลวงพ่อทองรอนะครับวัดโพกบเจ้านะครับเดินทางมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับแล้วก็ได้ความเมตตาจากพระอาจารย์ต้อม วัดท่าสะแบงเดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับแล้วก็ได้ความเมตตานะครับจากหลวงปู่ทูบวัดลาดน้ำขาวเดินทางมาจากจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับแล้วก็ได้ความเมตตานะครับจากพระอาจารย์ออสวัดหูช้างนะครับเดินทางมาจากจังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็จะได้ความเมตตานะครับจากพระครูพิสารอุทัยสาร นะครับหลวงพ่อนพวรรณแห่งวัดเสนานิมิตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับแล้วก็จะได้ความเมตตานะครับจากหลวงพ่อสุริยัน วัดป่าวังน้ำเย็นเดินทางมาจากจังหวัดสารคาม นะครับแล้วก็จะได้ความเมตตานะครับจากหลวงพ่อสุรศักดิ์นะครับวัดประดูนะครับเดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสงคราม นะครับแล้วก็จะได้ความเมตตานะครับจากหลวงพ่อเนนวัดทุ่งเศรษฐีนะครับเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร นะครับแล้วก็จะได้ความเมตตาจากพระครูต้นผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะครับวัดระฆังโคสิตารามนะครับวรวิหารนะครับและก็ประธานนะครับในพิธีวันนี้ที่เป็นคนนะครับ เริ่มพิธีนะครับก็คือนะครับพระประตวันอิทธิโชโตนะครับหรือพระอาจารย์แจ้ของเราผู้ที่ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดน้อมประชาสรรค์ณโอกาสบัดนี้ณเวลานี้นะครับก็เชิญเชิญนะครับเจริญพรนะครับคณะศิษยาสานุศิษย์ทั้งหลายที่เดินทางมานะครับร่วมฉลองตาตั้งเจ้าอาวาสก็ดีที่เดินทางมาร่วมพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลนะครับพระผงพรพระการตอนนี้ก็ดี ยินดีและก็ขอบพระคุณนะครับที่เดินทางมาร่วมในงานวันนี้